โอ้โหใช้คำว่าช็อก cinema ครับ ยังไม่อยากจะเชื่อกับสายตาตัวเองครับว่าโอ้เกิดขึ้นจริงครับ
อืม
ทีมสาวไทยแพ้เวียดนามไป สองต่อสามเซตครับ
อื้อฮือ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะเกิด เกิน ยี่สิบ ปีได้ไหม ยี่สิบ ปีได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คเลยอะคือสถิติอะเขาต้องดูว่าเราเจอเขาครั้งแรกวันไหนนะครับนะฮะแต่รายการซีวีลีกก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยถูกบันทึกลงไปในในเว็บที่พวกเก็บสถิติสักเท่าไหร่
ครับ
เพราะมันเหมือนว่าเป็นรายการที่ไม่มันมันมันยิ่งกว่าของมันเป็นของภูมิภาคมันไม่ใช่ของทวีปอะพี่แชมป์
อืม อืม
นะฮะ
อืม
อ่ะขอสรุปผลนิดนึงนะครับ เราแพ้เข้าไปหนึ่งต่อสองต่อสามเซตนะครับ ได้ไปก่อนสองเซตแรก
ครับ
ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ในเซตที่สามแพ้ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เซตที่สี่แพ้ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า แล้วก็เซตที่ห้าแพ้ สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับโอ้
อืม
ส่งผลให้เราได้รองแชมป์ ซีวีลีกนะครับ จุดการคว้าแชมป์เอาไว้ที่ แปด สมัยติดต่อกันนะครับ นับตั้งแต่มีการเล่นรายการนี้มา
ครับ
นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ในชื่อของเอ่ออาเซียนกลางปีนะครับ แล้วก็เบรกไปยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด นะครับ หนีไวรัสโควิด สิบเก้า
อืม
แล้วก็กลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งในปี ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ เราเป็นแชมป์มา แปด
อืม
สนามติดต่อกันนะฮะ
อืมๆ
โอ้โหแล้วเขาทำจนได้นะครับ ก็ ก็พูดไม่ออกนะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่ายัง
คือ คือจริง ๆ ถ้าวันนี้คิดคะแนนนะ เราโดนแซงนะ
แซงครับแซงลบลบเยอะ น่าจะลบพอสมควรด้วยนะฮะ
ถูก ลบเยอะ ลงโอ้ น่าจะลง
เพราะ
ถ้าคิดคะแนนจริง ๆ น่าจะลงไป ยี่สิบห้ายี่สิบหก เลยนะ
อืม นะฮะ
อืม
ก็
ไม่แต่วันนี้ปัจจัย เอาปัจจัยก่อน อันนี้ต้องยอมรับความจริงอยู่ หนึ่ง ข้อ แพ้ตู้เย็น
ใช่ฮะ ก็สองลูกสุด
เรื่องเดียว
สองลูกสุดท้าย
ตู้ตู้เย็นเนี่ย ให้ผมเดานะ ไม่ สามสิบ กว่าก็ สี่สิบ ลูก วันเนี้ย
คะคะแนนใช่ไหม
ใช่
เออ เออ ก็ ก็ ก็ราวๆสามสิบห้าบวกลบอะ คิดว่านะ อืม
ใช่ สามสิบห้า บวกลบแน่นอน แต่วันเนี้ย วันเนี้ยประเด็นหลักอะ เราต้องยอมรับอยู่ หนึ่ง ข้อว่า เขามีนักกีฬาระดับโลกอย่างตู้เย็น
โลกเลยใช่ไหม
<chuckles> ระดับโลก ถ้า ถ้า ถ้าเล่นในศักยภาพนี้ เพราะมัน โอ้โฮ มันสู้ไม่ได้จริง ๆ มันแบบ คือเราเห็นพัฒนาการของตู้เย็นมาตั้งแต่เริ่มเล่นทีมชาติเวียดนามจนทุกวันเนี้ย นี่คือตัวที่ทำให้
อืม
ทำให้เกิดความแตกต่างของไทยกับเวียดนามอย่างแท้จริง
ใช่ใช่
แล้วเกิดความแตกต่างที่เวียดนามขึ้นมาในระดับนี้ได้ คือเกมลูกสุดท้ายวันนี้ก็ตู้เย็นทำ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมต้องยืนยันชัดเจนคือถ้าไม่ตรวจคุณก็ปล่อยให้เวียดนามไปเลย เพราะยังไงถ้าตู้เย็นไม่ตรวจเนี่ย
อืม
ผมว่ายังไงน่าจะขึ้นไประดับท็อปสิบได้
อืมอืม
เพราะคุณดูคุณเห็นแล้วว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเราอ่ะจริงๆแล้วอยู่ในระดับเนี้ยประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ อ่ะ
ครับ
แต่วันนี้สิ่งที่มันเราแพ้เลยคือเราสู้ตู้เย็นไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้า
อืม
ถ้าเกิดไม่ชัวร์ไม่ชัดเนี่ย ตู้เย็นก็คือเป็นนักกีฬาระดับโลกนะ ในการปราบทีมชาติไทย
อืม คือ
เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ อันนี้ผม ผมพูดก่อนว่า ถ้าเราสังเกตดูอ่ะ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยอ่ะเวลาแพ้ใครก็จะแพ้อยู่อย่างนั้นอ่ะอย่างอย่างเบลเยียมก็มีเฮอร์บอร์ดเห็นป่ะ
อ่าใช่
แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือความน่ากลัวของของเวียดนามตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรนะเว้ยมันคือตู้เย็นที่ยกมาแล้วทุกคนก็จให้ยกให้ตู้เย็นยกให้ตู้เย็นวันนี้ความต่างของเกมวันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าไทยแพ้อะไรเงี้ยเข้าใจว่าเราก็มีความผิดพลาดแต่ตู้เย็นมันคือจุดเปลี่ยนของเกมนี้เลย
ใช่ครับ
ทุกลูกได้หมดตั้งแต่เซตที่สามยันเซตที่ห้ายันลูกสุดท้ายของเกมนี้ตู้เย็นได้ทุกลูกดังนั้นเนี่ย
จริง เซตที่สองก็เริ่มมาตั้งแต่เซตที่สองอืม
เออ ศักยภาพแบบนี้ผมพูดได้เลยนะว่าถ้า เอฟ ไอ บี บี การันตี
อืม
เราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่มีนักกีฬาระดับนี้ในทีมถูกป่ะ
ใช่เออ ก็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 การันตีไปเลยแล้วก็เรื่องนี้ก็เลิกพูดไปเลยอ่าก็จะแซวเล็กๆขำๆก็แซวแซวไปแต่ว่า
ถูก คือคือคือวันนี้ความต่างอ่ะผมตู้เย็นเลย
คือคือเวียด ครับ ก็เวียดนามเองก็เขาก็เขาก็จะเขาก็จะอ่ายืดหน้า
ตู้เย็นคนเดียว
แล้วก็สามารถที่จะไขเรื่องนี้ได้เต็มที่ว่าเอ้ยคุณเลิกพูดเถอะเรื่องนี้คือ เอฟ ไอ วี บี เขาเขาการันตีมาแล้วว่าลงทำการแข่งขันได้
ใช่
นะฮะมันก็จะได้ไม่ต้องเอามาเอามาใช้เป็นข้ออ้างอะไรอีกต่อไปอะไรแนวๆนี้คือไม่ไม่ว่าจะเป็นคอรหาไงผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเป็นผลแล้วแหละเพราะว่ามันก็มีการประท้วงเรื่องของตู้เย็นแล้วก็มีการต่อว่าอะไรกันไปก็หลายชาติแล้วเหมือนกันเนาะมันก็ไม่เคยมีอะไร
อืม ใช่ ใช่ใช่
นะฮะ
คือคือคือวันนี้ที่ผมพูดอะไม่ได้อ้างนะแต่ผมมองว่าเกมเนี้ยมัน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 ตั้งแต่สามเกมหลังที่ผ่านมาเวลาเราเจอเวียดนามอะสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้คือตู้เย็นคือความต่างของทุกเกม
อืม ครับ อืม
เขาทำแต้มเกินหลักยี่สิบแต้มมาทุกนัด
ครับ
แล้วเขาเก่งแบบเก่งขนาดเนี้ย
โอ้ แล้ว
ถูกไหม
ใช่ฮะแล้วแบบว่าอืมคือเอ่อไม่ต้องมีแผนการเล่นเลยอะถ้าเจอกับกับชาติที่เป็นชาติในระดับที่ระดับพอกันหรือว่าระดับที่เขาเหนือกว่าคือใช้วิธีนี้วิธีเดียวเลยนะฮะอารมณ์เหมือนตุรกีได้เจ้าวากัสมาปีแรกเลยอะที่ที่ทุกชาติจับไม่ได้อะแต่นั้นเขายังถือว่าเป็นเป็นคลาสเดียวกันไงทีมระดับโลกเจอกันไงสักพักหนึ่งมันก็จะมีการการเขาเรียกว่าการอ่าเอ็กซเรย์แล้วก็ปิดได้ในปีต่อๆมาหรือว่าในแมตช์ต่อๆมา
ใช่ใช่ อืม อืม
แต่นี้คือแบบว่ามันมันมัน speed ball ความรุนแรงมันมันเหนือผู้หญิงเกินเยอะเกินไปนิดนึงนะฮะเออ
อืม
ยังคือวาคัสยังมีผ่อนหนักผ่อนเบาอ่ะอันนี้อันนี้คือแบบว่าโอ้มันตีคือคือคือเทคนิคไม่ได้เยอะนะฮะแต่ว่าแบบความรุนแรงนี่คือแบบว่าเกินไปนะฮะ
อืม
เออส่วน
อืม
ส่วนสถิติที่พอจะค้นได้ตอนนี้เนี่ยนะครับคือเช็คสองเว็บก็ตรงกันว่าเริ่มเจอเขาครั้งแรกเนี่ยในอ่าปีสองพันสิบสามนะนะครับอืมก็เป็นในเรื่องของวอลเลย์บอลเอ่อ
ครับ
World Championship นะฮะก็คือชิงแชมป์โลกที่ที่เราเริ่มเริ่มเจอไม่รู้ว่าเป็นรอบ qualify หรือเปล่านะนะครับข้อมูลมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าถ้าเป็นไปตามนี้ก็แสดงว่าเขาชนะเราได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเขานะครับในรอบนั่นแหละประมาณ
อืม
สิบสอง สิบสาม ปีนะครับอืม
อืมอืม
นะฮะ
ก็ ก็ยอม ยอมรับอยู่อย่างหนึ่งวันนี้ที่เราแพ้ ผม ผมมอง มองด้วยรูปเกม
อือฮึ
ส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดพลาดของ ของทีมเราด้วยที่มีโอกาสขึ้นแท่น สองศูนย์ แต่ปิดไม่ลงใช่ป่ะ
ครับใช่ฮะขึ้นแท่นสองศูนย์
อันนี้อันนี้คืออันนี้ก็ต้องบอกว่า
เซตที่สี่นำแปดห้านะฮะอันนี้คือความได้เปรียบสุดท้ายที่เรามีต่อเขาอ่ะอืม
อืม อืมอืม ครับ
อืมแล้ว
อืม
อย่างที่ผมบอกไว้ในช่วงก่อนเริ่มเซตห้าว่าไอ้ล็อกที่เราจะมีปัญหาคือล็อกช่วงคะแนนที่สิบสาม สิบสี่อ่ะถ้ามันเกิดขึ้นในเซตนี้โดนแน่นะครับแต่เซตนี้เราก็ยังอุตส่าห์กลับมาแล้วนะตอนแรกโดนนำไปตั้งสี่คะแนนกลับมาจนตีเสมอได้นะก็คิดว่าน่าจะแบบขอขึ้นสักทีนึงนะฮะก็กลายเป็นว่าไม่ได้ก็กลายเป็นว่าเอ่อเขาใช้โอกาสในการได้
ใช่ เออ
match point ครั้งที่น่าจะครั้งครั้งที่สองมั้งแล้วก็สามารถที่จะครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยแล้วก็ปิดเราไปได้ครับก็ด้วยฝีมือของทางบิสเตียนทั้งสองลูกนะทั้งคะแนนที่สิบหก สิบห้าแล้วก็คะแนนที่สิบเจ็ด สิบห้านะครับ
อืมอืม
อืม
มัน <tsk> คือมันก็หาเหตุผลได้ ได้หลายอย่าง หนึ่งก็เราฟอร์มตกด้วย ไม่ วันนี้ไม่มีใคร top เลยนะ คือ คือถ้าเล่นดีในสายตาก็อาจจะมีชัชชุออนมาบางช่วง แล้วก็บีมก็เล่นเก่งๆ
บีมก็ตามจริงๆบีมบีมก็ตามทรงตามทรงนี้มาตลอดนะมามาช่วงออกสตาร์ทแล้วก็ค่อยๆค่อยๆหายตัวไปก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่
เพียวนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วออก ตามสภาพนะ อืม
วี เอ็น แอล ที่เรานั่งคุยกันเรื่องนี้นะอืมนะฮะเออแล้วคืออย่างที่ผมบอกอะย้ำเรื่องบีมหลายครั้งแล้วบีมไม่ใช่นักกีฬาที่จะจะสามารถที่จะตีได้ทุกลูกนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่นักกีฬาสายหนักนะฮะเออเขาเป็นเขาเป็นสายทางสายวางสายเทคนิคนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อการที่คุณจะแก้บอลที่มันไม่สวยอะหรือว่าบอลที่มันเป็นบอล
อืม อืม อ่ะผมก็ อืม
counter attack อะพี่แชมป์ที่มันรับขึ้นมานะฮะการ
อืม
ใช้พลังอะมันก็ยังจะต้องได้ลุ้นกว่าการตีทางอะเพราะว่าบีมตีจากแดนหลังอะถูกไหมฮะคือตีทางมันโอกาสได้คะแนนมันไม่เยอะอะอืมนะฮะคืออย่างน้อยแรงแรงระเบิดอะมันก็ยังได้วัดอะนะฮะแต่ว่าตีทางนี่คือลงโซนไปก็เสร็จนะฮะอืมก็เลย
อืมอืม อืม เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้มีคอมเมนต์หนึ่งผมชอบ อันนี้ใช่เลย เขาบอกว่าไทยตกมาอยู่อันดับสี่เอเชียแล้ว
อืมขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เอา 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 ถ้า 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 ถ้าเกิดกรณีของตู้เย็นยังไม่ได้ ยังไม่เคลียร์ชัดแบบเนี้ย เขาก็อันดับสี่นะ ถูกไหม ถ้า ถ้าวันนี้คิด ranking โลกอ่ะ
อืม
เพราะวันนี้ผมมองนะ เราแพ้ได้ยังไงวะ เรานำ สองศูนย์ แล้วก็นึกคิดในใจ เอ้ย มันควรจะแบบ
ก็ผมผมไม่กล้าดูเลยอะเซตที่ห้าเมื่อกี้ผมพูดตรงผมเออเออแบบ
เออ เออ แล้วก็ แล้วก็เราก็ไม่ได้มีนักกีฬาหัวเสาที่ดีในปีนี้เลยนะไม่มีเลย
แล้วแล้ว แล้ววันนี้ก็คือแบบหมดคำคอรหาเราดันก็เราก็ดันใช้นักกีฬาชุดที่ดีที่สุดอืมเท่าที่เราจะมี
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องอ้างเลยบุ๋มบิ่มเจ็บเจ็บอะไรไม่มีต้องอ้างเลยนะฮะเออเออไม่ต้องพูดเลยนะฮะเออบุ๋มบิ่มเจ็บหัตถยาเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
นักกีฬาดีที่สุด เออ เฮ้ย แล้วตอนนี้ผมเสียว
เออ
เสียวอะไรรู้ไหม คราวนี้เสียวซีเกมแล้ว เพราะว่าเจอสองเกมเนี่ยแม่งแบบ
ใช่
โอ้โห ชิบหายแล้วนะ เสียว คราวนี้คือ คือตอนเนี้ยผมว่านะ ทุกคนก็เริ่มมาคิดแล้วว่า โอ้โห ต่อไปในอนาคตสำหรับรายการ ซีวีลีกเนี่ย เราไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
โอ้โห แต่ก็ต้องลุ้นอ่ะลุ้นในช่วงชิงแชมป์โลกแล้วกัน อันนี้ผมพูดเลยว่าลุ้นตอนนั้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหม แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นปล่อยเกียร์ว่างยาวๆไปก็เรียบร้อยอ่ะ ผมมองได้เลยว่าโหเราไม่มีนักกีฬาแบบแบบแบบบิดเตียงอย่างนี้นะ
ใช่ฮะ
เจอกันกี่ครั้งก็คงจะเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยทุกครั้งอาจจะชนะบ้างแพ้บ้างอ่ะแต่ว่ามันก็จะไม่ไม่มีกินนิ่มแบบเมื่อก่อนแล้วอ่ะนะคือคือวันนี้ตัดของเขาออกไปคนเดียวอ่ะอ่ะผมให้เราเอาบุ๋มบิ่มออกเลยอ่ะผมว่าก็ปิดได้อ่ะสามหนึ่งอ่ะสามศูนย์อ่ะเออสามถ้าเร่งหน่อยก็สามศูนย์นะแบบว่าพลาดบ้างก็สามหนึ่งอ่ะอืมตัดตัวเก่งออกฝั่งละคนนะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรครับมันก็พูดไปมันก็คือแต่แต่มันก็คือท่าท่าใช่ไหมล่ะมันก็เกมมันจบไปละ
เจอกันกี่ครั้งก็คงจะยาก อืม อืม ใช่ใช่
นะฮะเออเราก็เราก็คือใดๆเราก็ต้องยินดีกับเขาด้วยนะครับเราก็ต้องชื่นชมในในความใจสู้ของเขาอะคือผมยอมใจเขาตรงที่ว่าเออไอไอเซตที่สองอะโอ้โหเขานำเราเอ่อนำเท่าไหร่วะพี่แชมป์นำสิบแปด
ใช่ใช่ ถูก
สิบสามใช่ไหมฮะเออ
อา
มันเราแล้วเราไปไล่เขาได้ขนาดนั้นเราไปปาดเขาขนาดนั้นเนี่ยมันต้องมันต้องทำอะไรให้จิตใจเขาว่ามันดาวลงมาบ้างนะฮะมันต้องมันต้องเออเขาเรียกว่าเอ่อกระแทกเข้าไปให้ให้เอ่อสภาพจิตใจให้ความมุ่งมั่นของเขาอ่ะมันลดลงบ้างเซตสามออกมาต้องซึมบ้างไม่ซึมนะฮะไม่ซึมเลยแล้วกลับกลายเป็นว่าก็ยังเล่นไปตามเกมนะครับเล่นแบบว่าคือคือเหมือนช่วงสองเซตแรกเล่นเครียดอะนะฮะพี่แชมป์เหมือนเล่นจะมุ่งเป้าหมายชัดเจนจะเอาชนะนะครับจะเอาชนะแล้วก็กลายเป็นว่าเล่นในช่วงที่ตามหลังศูนย์ต่อสองเซตได้ได้ดีกว่าช่วงที่
อืม ๆ อืม อืมๆ ครับ
ออกสตาร์ทนะฮะ
อา
เล่นในภาวะความกดดันได้ดีนะครับคือส่วนหนึ่งอ่ะใครที่บอกว่ากองเชียร์ไม่ไม่สำคัญเท่าไหร่นักเนี่ยก็คงจะชัดเจนวันนี้ว่ามันมีผลนะครับมีผลในเรื่องของการกระตุ้นนักกีฬาตัวเองนะฮะ
อา อืมๆ อืม
แต่ถามว่าสามารถที่จะพิสูจน์ได้เสมอไปไหมก็ไม่เพราะว่าบางทีมันก็เป็นดาบสองคมมายิ่งกระตุ้นนักกีฬาก็ยิ่งเกร็งยิ่งอะไรแต่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเสียงเชียร์ของกองเชียร์เวียดนามบรรยากาศแล้วก็ความคุ้นชินในในพื้นที่ของเขาอ่ะก็ทำให้เขากลับมาได้นะครับแล้วเสียงเชียร์ของเวียดนามก็บีบให้นักกีฬาของคู่แข่งนะครับก่อความผิดพลาดกันขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยเอาไปหักต้นลบต้นลบดอกผสมผสานกันไปเรื่อยกลายเป็นความผิดพลาดที่มันพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเราจะสังเกตเลยว่าเซตสามเซตสี่อ่ะเซตสี่ไปก็ได้เซตสามไม่เป็นตองก็ได้เพราะเซตสามคะแนนค่อนข้างห่างเซตสี่ไอ้ขาแข้งเราเริ่มก้าวไม่ออกเลยนะครับบอลแรกเราเริ่มเป๋ไปเป๋มานะฮะตัวคะแนนเราจะขึ้นตีแต่ละลูกนี่คือเหมือนขาดความมั่นใจไปเลยอะในตำแหน่งหัวเสาอะนะสักพักลามไปยันลามไปยันบีหลังคือคือเวียดนามเองก็ทำเสิร์ฟใส่เราซะจนคือ
อืม ใช่
บอลแรกเราก็จัดกระจายสั้นไม่ออกในในขณะเดียวกันเราก็ทำคืนเขาได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่าในจังหวะที่มันแรลลี่กันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่วันนี้คะแนนเป็นของเขาเนื่องด้วยเขามีตัวเพชฌฆาตนะครับเราไม่มีเพชฌฆาตนะฮะ
อืม ตอนนี้ที่ผมอยากรู้คือตู้เย็นทำเท่าไหร่ในเกมเนี้ย
อืม ก็
ผมอยากรู้มาก
ยังไม่เห็นส่งมาเลยนะสองวันเกมสองวันที่ผ่านมาก็ไม่เห็นส่งมาเลยนะพี่แชมป์นะฮะ
เออ
ไม่รู้ว่าแต่วันนี้เดี๋ยววันนี้ต้องวันนี้วันนี้วันนี้ต้องมีคนจดมาลงให้ละนะฮะ
ผมคือคือคือตอนเนี้ยคือ
อืมวันนี้ต้องมีคน
คืออยากรู้ว่า ผมอะตะหงิดตะหงิดใจว่ามันจะถึง สามสิบสี่สิบ แต้มได้นะ
อืมสามสิบผมว่าสามสามสิบห้าบวกลบอะประมาณนั้นน่ะ
<chuckles> จริงนะเพราะมัน ผมอยากรู้ว่าอาจจะถึง
เออ
สี่สิบ ถ้า สี่สิบ นี่ถือว่า ระดับโลกจริงเพราะว่าก็ไม่ค่อยเห็น
โหแล้วตอนนี้ผม ผมสงสารน้องๆอ่ะผมสงสารสภาพจิตใจน้องๆอ่ะคือคงเครียดกันมากคือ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 ออกจากเฟรมไปวันนี้เนี่ยออกจากสนามไปบนบนรถที่จะเดินทางกลับโรงแรมผมว่าคงจะมีแต่น้ำตาวันนี้
อืม
นะครับ
อืมใช่
น้องๆคงคงเสียใจกันมากอะ นะครับมากๆอ่ะคือคือผมบอกเลยว่าผมคุยเรื่องนี้กับกับพี่แชมป์หลายครั้งว่ามันมันหลายอย่างนะพี่แชมป์นะมันเป็นเรื่องของของตาบาปด้วยนะครับที่มันจะติดตัวไปคือเอาตัวรอดกันมาใน
อืม ครับ
วี เอ็น แอล อ่ะเราไม่ไม่ตกชั้นในชุดนี้ถ้าตกชั้นขึ้นมาก็ก็ต้องย้อนถามกันไปว่า อ่าแล้วก็เหตุการณ์มันผ่านไปห้าหกปีข้างหน้าเราเคยตกชั้นอยู่ครั้งหนึ่งตกชั้นตอนตอนปีนั้นใครเล่นบ้างวะถูกไหมฮะอ่าเราก็ต้องพูดชื่อขึ้นมาอ่ะใครเป็นโค้ชวะอ่ะเรารอดมาแล้วไม่เป็นไร
อืม อา
แต่นี่แหละคือสิ่งที่เดี๋ยวจะต้องไปพูดกันในโอกาสต่อๆไปนะครับเออเราเคยมีต่อให้เราจะชนะเวียดนามได้อีกหลังจากนี้ห้านัดหรือสิบนัดติดต่อกันเนี่ย
อืม
ทุกครั้งก่อนที่เราเจอกับเวียดนามเนี่ยการพูดถึงในแง่ของการพรีวิวเนี่ยมันก็ต้องพูดว่าสถิติเราชนะเขากี่ครั้งเราแพ้เขากี่ครั้งแล้วมันดันแพ้ครั้งเดียวเนี่ยไอ้หนึ่งครั้งเนี่ยจะต้องถูกถาม
อืม
ในหมู่เพื่อนที่นั่งคุยกันว่าเฮ้ยมันปีไหนรายการไหนก็จะเป็น ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สนามที่สองแล้วตอนนั้นใครเป็นโค้ช
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นใครใครเล่นบ้างอันนี้แหละคือคือคือสิ่งที่มันจะอยู่ในแบบว่า แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคโซเชียลอะนะเออใครอยากจะสั่งอะไรจะโพสอะไรก็โพสจะพูดอะไรก็พูดนะผมว่าเป็นเป็นห่วง
อืม
สภาพจิตใจของน้องๆนะฮะเป็นห่วงสภาพจิตใจของน้องๆอืมวันนี้ยอมรับตรงเพราะว่าคือจริงวันนี้เราเราเป็นผู้ชมอะนะพี่แชมป์นะเราเองอะไม่ได้ไปมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขาเลยนะเขาได้แชมป์เนี่ย
ใช่ อา
เขาก็ได้เงินรางวัลอ่าได้เงินอัดฉีดจากทางสมาคมได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศเราเนี่ยเป็นแค่ผู้ชมเราไม่ได้อะไรเลยนะครับชีวิตเราพรุ่งนี้เราก็ต้องทำงานต่อเราก็ต้องหาเงินกันต่อแต่กลายเป็นว่า
อืม ๆ
เราก็อินไปกับเขาด้วยนะเราไม่อยากเขาแพ้นะพูดตรงนะเออ
อืม
เราแบบมันมันอินไปกับเขาอะเออนะฮะเออแต่กลายว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องตามดูกันต่อไปว่าสิ่งที่จะเกิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งในแง่ของของการเตรียมทีมลุยชิงแชมป์โลกการเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็ความนิยมของ กระแสวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปีนี้เนี่ยที่ต้องบอกเลยว่าก็พังไม่เป็นท่าแล้วกันในส่วนของสามและสาม
ครับ
สองรายการกับในส่วนของอ่าสองรายการที่ผ่านมาทั้ง วี เอ็น แอล และ ซี วี ลีก อ่ะ ซี วี ลีก ก็ใช้คำว่าพังไม่เป็นท่าเหมือนกันแม้ในสนามแรกจะได้แชมป์ก็ตามแต่การเป็นว่าการการการที่เราแพ้เวียดนามวันนี้เนี่ย ไอ้สนามแรกที่ได้แชมป์เนี่ยจะไม่ได้ถูกพูดถึงจะถูกลืมและถูกจำแต่วันนี้ไปเนี่ย นะฮะ
อืม
อืมนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าวันว่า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 
คือคือตอนนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่หยิบยกเข้ามาในโลกโซเชียลก็คือ
ครับ
ไอ I am woman เนี่ย กลายเป็นประเด็นที่ทำให้เกมนี้มัน มันกลับตาลปัตร
ครับ
เออ ที่ผมไปดูมา เพราะว่าพอ พอมันมีกระแส I am woman เนี่ย ทางเวียดนามก็เอาไปปั่นเป็นประเด็นแบบกระแสชาตินิยมอะ
อืม
กดดันแบบทุกคนต้องมาอะไรเงี้ย ก็มีส่วนนะ อันนี้ก็มีส่วนนะ
เอ่อไอประเด็นนี้ก็ทำให้ความเข้มข้นของเกมนี้มันเข้มข้นมากกว่าทุกครั้งที่เคยเจอกัน เพราะว่านอกจากที่เวียดนามจะอยากเอาชนะแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของการสาดกันไปสาดกันมาของในส่วนของแฟนวอลเลย์บอลด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคือถ้านักกีฬาไม่ลงไปยุ่งหรือไม่ลงไปเล่นเนี่ยคือไม่มีการไปโต้ตอบเนี่ยแฟนกีฬาเขาใส่กันเองมันไม่มีผลไม่ไม่มีปัญหาหรอกแต่เนี้ยมันดันมีนักกีฬาของเราที่ดันไปไปทำการ
อืม อืม
reply นะครับ reply comment ก็เลยมันก็
อือ ๆ
มันก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับ
<chuckles>
เออ
เออ ถ้าตอนนี้ถ้าให้วิเคราะห์ เวียดนามอยู่ในระดับไหนวะ คือผมเนี่ย
ก็ระดับ
ผมกำลัง มันอยู่ในหัวของผมว่าโอ้โฮ
ก็นี่แหละครับระดับระดับ
ถ้าถ้าผลงานแบบไร้เทียมทานไร้ปราณีขนาดนี้ในแมตช์อย่างเป็นทางการ หรือในแมตช์อย่างเป็นทางการแล้วชนะรวดแล้วสามารถชนะชัยได้หนึ่งเกมเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกได้ว่า โอ้โฮ ทีมทีมนี้แม่งไม่ใช่อยู่ระดับนี้แล้วนะ อันนี้ อันนี้แบบบุ บอกตรงๆ เพราะว่าดูจากตามที่เขาเก็บสถิติเขาก็ชนะมาตลอดเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยก็ก้าว ก้าวข้ามอีกหนึ่งกำแพงก็คือก้าวข้ามทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้ด้วย นี่คือคือต้องยอมรับแล้วก็เปิดหน้าตรง
ก็ก็ ก็โอเคคือคือก็คือก้าวก้าวก้าวข้ามก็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 จะคิดอย่างนั้นก็ได้ก็คือเขาปลดล็อกผมไม่อยากใช้คำว่าก้าวข้ามหรอกใช้คำว่าปลดล็อกนะครับพี่แชมป์เพราะว่า
อา
เอ่อเราเองเนี่ยเราก็ชนะมาทุกทีมหมดละบนโลกเนี่ยสหรัฐบราซิลอิตาลีอ่ะตุรกีนะฮะอ่าจีนเราก็ชนะมาทุกทีมแล้วแต่บางชาติเราก็ชนะเขาได้แค่ครั้งเดียวจากการเจอสามสิบกว่าครั้งอ่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้เรียกว่าก้าวข้ามถูกไหมฮะเรียกว่ามันปลดล็อกได้เฉยๆ
อา
คือเวียดนามเองก็อาจจะอยู่ในลักษณะนั้นก็ได้เอาวันนี้เขาทำได้เจอกันอีกห้าครั้งก็อาจจะแพ้รวดก็ได้นะฮะหรือหลังจากนี้มันก็อาจจะเป็นการแพ้ชนะกันได้ตลอดแล้วไม่ได้มีใครเหนือกว่าแบบชัดเจนแล้วก็เป็นได้ไม่อยากจะใช้คำว่าก้าวข้ามอืมอะไรมากมายขนาดนั้น
อาๆ อา เออ
นะฮะ
เออคือเจอกันอีกครั้งก็ยัง
เออ
ยังผลการแข่งขันก็ยังไม่เสถียรนะ ก็ยังจะแบบแพ้ชนะกันได้
เจอครับเจอครับซีเกมนี่ไงเจอแน่นอนอืมนครราชสีมาเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะ
เออ เออ
อืม
ถือ ถือว่า ถือว่าเดือดมากวันนี้ แล้วก็ต้องบอกว่า โอ้โฮ ผมเห็นกระแส แต่ที่ผมรออยู่ตอนเนี้ย ผมอยากรู้ว่าตู้เย็นมันทำเท่าไรวะ ผมไม่ได้นับไงคืออยากรู้ว่ามันแต้มเท่าไร
อืมอยาก อยากรู้เหมือนกัน
เราเราเคย เราเคยเห็นโหดสุด สามสิบหก ในเกมล่าสุด
เฮ้ย สี่สิบเจ็ดไงวันเจอโคลัมเบียไง
ไอ้ อันนั้นเกมไม่เป็นทางการไง แต่วันนี้เจอเราเนี่ย
อ๋อโอเค
สี่สิบเจ็ด แต้มก็มีโอกาสถึง สี่สิบ นะ ถ้านับจากสายตาของผมอะ เพราะว่าตอนช่วง
ใช่ฮะ
สี่สิบ แน่ เกิน สี่สิบ ผมว่าเกิน สี่สิบ ผม ผมกำลังมองประเด็นนี้อยู่ว่า โอ้โฮ เราดู เราดู วี เอ็น แอล มาทั้ง ทั้งปีอะ มีใครตบเกมนึงเกิน สี่สิบ บ้างวะ
โหเคยเห็นวาการ์ดระดับ ที่เล่น วี เอ็น แอล ที่บ้านเราปีที่แล้วเจอโปแลนด์นัดนั้นสามสิบหก สามสิบเจ็ดนี่ก็โคตรคนแล้วนะ เออ พี่แชมป์นั่นก็โคตรคนแล้วนะ
เออ
เออ
โอ้โฮเกินเวอร์เกิน
ไม่ไหวหรอกคือคือการที่เราจะทำระดับสี่สิบกว่าแต้มเกือบห้าสิบแต้มได้นี่มันคืออันดับแรกคือคุณต้องเล่นห้าเซตก่อนอันดับแรกนะฮะ
อืม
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 ปัจจัยมันต้องหลายอย่างอะนะฮะมันไม่ใช่ว่าทำง่ายๆคือมันจะยกให้คุณตีทุกลูกในเซตหนึ่งมันก็เหมือนกับเป็นไปไม่ได้เพราะแต้มมันมันไม่ได้มาจากการเข้าทำอย่างเดียวมันมีทั้งการผิดพลาดของคู่แข่งการเสิร์ฟเสียการเสิร์ฟเอสของเพื่อนอะไรการบล็อกของเพื่อนอีกนะฮะ
อืมอืม
เออ ก็รอไปว่าว่าจะออกมาเท่าไหร่นะครับอืมนี่ก็ทักหา
น่า น่าสนใจนะ
คณะ
น่าสนใจ คราวนี้ย้อนกลับมา หลายคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะ
คณะอืม
ผมก็ต้องพูดถึง ไทยเราตกลงไปเยอะมากเกี่ยวกับศักยภาพณตอนนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะ อันนี้ อันนี้ต้องยอมรับ เพราะว่าถ้าเรายังถือ เรตของการเล่นเป็นทีมระดับโลกอยู่อะ การที่เราเล่นด้วยฟอร์มแบบนี้ก็มันก็คงจะไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นระดับโลกนะอันนี้ก็ต้องยอมรับแบบตรงๆ
ครับ
ก็ชัดเจนว่าปีนี้เป็นปีที่สาวไทยผลงานหล่นและร่วงไปเยอะมาก
สุดๆอืมนี่จากผมแบบง่วงจะหลับสลบสลายนี่ผมตื่นแบบตาสว่างเลย
เออ ใช่ไหม
<laughs> เออไม่คือคือไม่ไม่คือเมื่อคืนเมื่อคืนนอนดึกแบบตีสามตีสี่แล้วเมื่อเช้าตื่นเช้าไปดูวอลเลย์ช่องเจ็ดแล้ววันนี้ก็เลยมีอาการซึมสะลือแต่กลายว่าโอ้โหหัวเซตห้านี่ผมแบบว่า
<chuckles>
เอ่อจ้องตาเป็นมันเลยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงเหรอเราก็ยังเชื่อว่าในในไตว่ามันมันไม่น่าเกิดขึ้นนะนะฮะเออ
เออ
นะฮะ
อันนี้ อันนี้ต้อง ต้อง อย่างที่กระแสบอกมาว่าเราฟอร์ม ฟอร์มหล่นมากๆ ตอนแรกผมก็ยังแบบรู้สึกว่า เฮ้ย โห เราก็ยัง ยังพอชนะเวียดนามอยู่ แต่ตอนเนี้ย ถ้าพูดตรงๆเราตกเยอะ นะตกแบบกราฟ
มาก
กราฟนี่คือแบบ พรวดลง ปุ๊บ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 ลงมา
อืม
โหแล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เออ
โอ้นี้ต้องถอดบทเรียนเลยต้องถอดบทเรียนเลยต้อง
ขา ถอดบทเรียนจากเกาหลี
ต้อง เอามานั่งคุยกันคือผมว่าต้องนั่งกลับมาต้อง คือเรียกว่าไงอ่ะ คือ ต้องเข้าประชุมแล้วคุยกันหาสาเหตุหาอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่ะเพราะว่าปีนี้ผมมองว่าทางสมาคมเองอ่ะเขาก็ดูแลดีอ่ะนะครับแล้วก็เราก็เก็บตัวฝึกซ้อมกัน มันก็ มันก็ไม่ใช่น้อยๆอ่ะพี่แชมป์คือเราอ้างไม่ได้หรอกว่าตัวเล่นต่างประเทศเรามาช้า ก็ยังไงอะคือคือมันเป็นกรอบเวลาที่ทาง เอ่อ เอฟ ไอ วี บี เขากำหนดอะนะฮะมาก่อนก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ว่า เขาเขามีเวลา ที่กำหนดออกมาแล้วทุกชาติเขาก็ใช้กฎเดียวกันนะอ่า นะครับยิ่งชาติอื่นๆก็จะยิ่งอาจจะช้ากว่าเราด้วยซ้ำสำหรับบางชาตินะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องมาช้าสำหรับนักกีฬาบางคนที่อยู่ต่างประเทศมันเอามาไม่ได้ฮะเออสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปไปดูว่าเออสาเหตุที่แท้จริงอ่ะมันมันคืออะไรกันแน่เออมันมันระบบการพัฒนานักกีฬาของเรามันมันเป็นยังไงกันแน่เราถึงเอ่อไม่สามารถที่จะหานักกีฬาที่สร้างความแตกต่างในยามที่ผู้เล่นหลักของเราไม่อยู่นะครับอืมในยามที่เราเผชิญหน้ากับสถานการณ์คับขันอืมผมว่าต้องมาคุยกันเรื่องนี้เยอะนิดนึงนะฮะแล้วเราจะเอาเอายังไงกันต่อคือผมว่าจบปีนี้โค้ชออสออกแน่นอนมั่นใจเลยพอพอมันพอตอนนี้แผลมันใหญ่มากนะฮะแผลมันใหญ่มากคือกล้าพูดเลยตอนนี้เลยว่าไม่น่าจะอยู่ต่ออืมยกเว้นจริงๆว่าทางท่านนายกเขาก็คงจะอ้อนวอนนะครับเหมือนในยุคครั้งหนึ่งที่เขาเคยล้างทางโค้ชด่วนเอาไว้ก็จะต้องเป็นแนวนั้นคือไม่อนุมัติใบลาออกแต่ผมว่าใจโค้ชออสเองแข็งแกร่งแค่ไหนตอนนี้คือเครียดขึ้นสมองอะนะฮะแผลมันใหญ่เกินไป
อืม อืม ครับ อืม อ่ะอ่ะ ผมเปิดให้ดูแล้วกัน
อืม
เอาตรงเนี่ย หลังจากจบซีวีลีกมันก็เหมือนจบทัวร์นาเมนต์แบบกลางๆก่อนเข้าชิงแชมป์โลกเนี่ย
อืม
ดูดิ เราไม่มีคำว่าบวกเลยนะ
ใช่ฮะ
อ่า เนี่ย อ่ะ ให้ อ่ะ ให้ดูแบบโลกความจริงเนี่ย อ่ะ เนี่ย ดูดิ เรามีบวกแค่เกมเดียวกับฝรั่งเศส
อืม
ก็เอาซีวีลีกมาให้ดูด้วย ซีวีลีกเราไม่ได้ ไม่ได้แต้มนะ แต่ซีวีลีกมันก็สะท้อนภาพอยู่ว่าเราแพ้เวียดนามเกมล่าสุดเนี่ย มันกำลังบอกอะไรบางอย่างสำหรับทีมสาวไทยว่า ปีนี้เป็นปีที่แบบผลงานมันตกแบบ
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
ไม่รู้จะตก ดูดิ
อืม
ดูเลย เรา เราเริ่มปี สองพันยี่สิบห้า เกมแรกกับโปแลนด์อ่ะ เราชนะเกมเดียว ถูกไหมใน วี เอ็น แอล บวกแค่หก
ใช่
แต่ว่าเราลบอ่ะ โอ้โห ลบแพ้ แพ้ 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 จนนัดสุดท้ายกับแคนาดา เรารอดมาได้อ่ะ แล้วก็เข้ามาสู่ซีรีส์ของ ซีวีลีกเนี่ย ตามแพทเทิร์นอย่างที่บอกมันไม่ได้แต้มก็จริง เราเป็นศูนย์หมด
คือ
แต่มันได้ชนะทั้งหมดไง
คือถ้าจะแย่กว่านี้ก็คือเราก็ตกชั้น วี เอ็น แอล อ่ะก็จะได้ครบสูตรไปเลยในความในความล้มเหลวอืม
โอ้โห จริงๆอะ ถ้าวัน ถ้าปีนี้ตกไปนะ แล้ว ซีวีลีกแพ้เวียดนามอีกนี่คือแบบ โอ้โห แม่งพะโล้แบบ ไม่รู้จะพูดไงอะ แบบโอ้โห
อืม
เหี้ยตามอะแบบ โอ้ นี่คือ คือเป็นปีที่แบบเหลือเชื่อนะ เหลือเชื่อนะนิกว่า
คือ คือถ้าครบสูตรปีนี้ในความย่ำแย่เลยก็คือตกชั้น วี เอ็น แอล ซี วี League ก็อาจจะได้แชมป์คือผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากแต่วันนี้มันเราหลุดไปสามหนึ่งแล้วก็ตกรอบแรกชิงแชมป์โลกแล้วก็ไม่ได้เหรียญทองซีเกมอันนี้คือล้มเหลวแบบเข้าขั้นพินาศนะฮะคือซึ่งซึ่งซึ่งโอเคตอนนี้ วี เอ็น แอล ตัดไปแต่ วี เอ็น แอล ก็คือรอดแบบทุกคนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะว่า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 มันสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนแล้วเรารอดแบบชนิดที่เรียกว่าต้องยืมคนอื่นมาช่วยด้วยนะฮะก็ไม่ได้รอดด้วยตัวเอง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเออแล้วในในตอนนี้ซีวีลีกนั้นมันเป็นการแพ้ทีมชาติเวียดนามนะฮะเป็นการแพ้แบบคู่คู่ปรับอ่าในช่วงสิบปีหลังไปแบบว่าโดนเขาเจาะไข่แดงแตกอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูต่อในชิงแชมป์โลกอ่ะชิงแชมป์โลกตกรอบแรกก็โดนอีกแล้วตอนนี้ทำเลสูงเลยนะฮะคือ
อืมอืม เออ ใช่ใช่
คือเราเราเห็นว่า
ผม ผม
อืม
ผมยังไม่เห็นว่าว่าเราจะจะดูดูไปได้สวยงามในชิงแชมป์โลก
ครับ อืม
แม้ว่าจะเล่นในบ้านด้วยอ้างอิงจากฟอร์มนะอ้างอิงจากฟอร์มที่ผมเปิดหน้าจอเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่าโอ้โหปีนี้เป็นปีที่ไม่ง่ายเลยเออมีประเด็นเยอะเขาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนโค้ชถ้าใช้โค้ชนอกแล้วจะดีจริงไหมนิกเอามุมมอง
ก็นาทีนี้ก็คงต้องลองแล้วครับ อืม จริงๆผมผมก็ผมก็ผมก็เขาเรียกว่าอะไรก็พยายามเบรกมาตลอดนะ ว่ายังไงก็เชื่อมือโค้ชไทยแต่ว่าพอมันเกิดในเหตุการณ์นี้คือที่ผมยังช็อกไม่หายนะพูดตรงๆเนี่ยคุยกับคุยกับพี่หลังเกมมาจะครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็คงต้องลองแล้วล่ะครับ
เออ
อืมถ้าหาเงินได้ก็ไปไปจ้างมาเถอะครับ อืม แต่ถ้าหาเงินไม่ได้มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้บุคลากรเท่าที่เรามีครับ อืม แล้วก็โค้ชก็จะวนวนหน้าอยู่ในลักษณะที่เอ่อไม่ได้มีโค้ชเขาเรียกว่าหน้าใหม่ๆด้วยอ่ะเพราะว่าก็ต้องยอมรับตามตรงว่าโค้ชหลายท่านก็ความสัมพันธ์กับสมาคมก็ก็ไม่สู้ดีนักก็คงจะไม่สามารถเข้ามาทำได้ อ่านะครับ
เออ
อืมอืมก็ก็คงจะพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ แต่ถ้าถามว่านาทีนี้โค้ช
หรือมองมองอีกสาเหตุหนึ่งเราอาจจะปั้นนักกีฬาในช่วง สามสี่ ปีหลังไม่ดีเท่าที่ควรเกี่ยวไหมถ้าถ้าพูดถึงในแง่ของผลงานอะเราอาจจะปั้นนักกีฬาขึ้นมาไม่ทัน
อะไรนะ ขออีกที คือที่ปัจจุบันชุดปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ยนะฮะเอ่อยังไม่ได้มีใครระดับสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกนะมีเปียนุชคนเดียวซึ่งเป็นตัวรับนะฮะที่เหลือเนี่ยนะฮะบุ๋มบิ่มอยู่ในวัยที่ควรจะพีกอ่ะยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะฮะเออนะครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า เท่าเท่าเท่ากับตู้เย็น
พิมพิชยายี่สิบแปดอย่างเงี้ยมันควรเป็นวัยพีคแบบมากๆนะฮะอัชราพรสามสิบก็ก็อาจจะเลยพีคมาแล้วแต่ว่าก็ไม่ควรจะตกแบบหน้าใจหายขนาดเนี้ยนะฮะพรพันธ์รุ่นเนาะพรพันธ์ที่เกิดปีเดียวกับผมสามสิบสองเกิดสามสิบหกเกิดปีสามสิบหกก็อายุสามสิบสอง
อืม
สามสิบสองก็ควรจะเป็นมือเซตที่เก่าอะนะฮะก็ยังก็ยังไม่ควรจะตกอืมแต่ว่า กลายเป็นว่าอาทัดดาวกับหัตยาก็อายุสามสิบเอ็ดก็ยังถือว่ามันก็ยังไม่ได้ว่าจะเกินจะจะใช้ไม่ได้แล้วอะคือผมว่าวันนี้มันเป็นมันเป็นเกมเกมหนึ่งมากกว่าแล้วกันยังยังอาจจะเป็นอุบัติเหตุด้วยหรือเปล่าพี่แชมป์มองว่าเป็นอุบัติเหตุไหม
ไม่ไม่ผมผมมองว่าเป็นไม่อุบัติเหตุเพราะเราสู้สู้ตู้เย็นไม่ได้
เออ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 
เออ ถ้าถ้าถ้าเราไม่ถ้าถ้าเราอ้างอุบัติเหตุอะมันก็จะแบบเฮ้ยเราก็แพ้ไปแต่ผมมองว่าถ้าญี่ปุ่นเจอกับเวียดนามวันเนี้ยคุณว่าเกมมันจะเป็นแบบนี้ไหมล่ะ
อืมถ้า
ใช่ไหมล่ะถ้าคุณเอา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 เบอร์สองของเอเชียอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอะถ้าเจอกับตู้เย็นวันเนี้ยเขาจะรับมือยังไงเขาจะสู้ยังไงเราจะเสิร์ฟอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ต้องเปิดเปิดใจคุยกันว่าเออถ้าญี่ปุ่นสู้กับเวียดนามมันก็คงไม่ออกมาหน้านี้เพราะหลังๆผมก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราเริ่มสูสีเขาเรื่อยๆวะเกิดอะไรขึ้นวะนักกีฬาเราก็ไปเล่นต่างประเทศกันเยอะอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งถูกไหม
เออ คือตอนนี้หยิบอะไรขึ้นมาพูดอ่ะมันก็มันก็มันก็ใส่เข้ามาได้หมดแหละนักกีฬาเราไปเล่นเยอะเกินไปร่างกายกรอบกลับมาเวลาซ้อมน้อย
เออ
นะฮะเออเออ เลยจุดอิ่มตัวมาแล้วหมดไฟอ่ะมันมันมันก็พูดได้หมดอ่ะแผลมันสดตอนเนี้ยนะฮะ
เออ
เออเออผมว่ามันก็ต้องย้อนกลับไปเนี่ยปิ๊งขึ้นมาที่ช่วงไอ้ทำคลิปที่เคยทำคุยกันชำนาญเรื่องหมดไฟน่ากลัว
แผลสดแผลสด
น่ากลัวมากกว่าเรื่องของ ฟอร์มการเล่นน่าอืมนะฮะ
ใช่ ใช่หมดไฟน่ากลัว
อืมนะฮะ เออนะฮะเรื่องเรื่องเรื่องของความเบื่อของนักกีฬาก็คือ คือตอบไม่ได้ครับไม่ได้เคยทำทีม แบบว่าระดับชาติไม่ได้จริงจังขนาดนั้นไม่รู้จริงๆนะฮะต้องคือเดี๋ยวมันต้องไป step อะคือ ก็ติดตามติดตาม ข่าวสารนะครับติดตามข่าวสารหลังจากกลับมาผมว่ามันน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรพอสมควรนะฮะเอ่อไม่เคยแพ้นะทีมชาติไทยไม่เคยแพ้ทีมชาติเวียดนามในในแมตช์ทางการนะครับเป็นครั้งแรก
อืม ใช่ใช่ใช่
อืมก็พยายามไล่ๆหาสถิติให้อยู่นะครับ
แล้ว แล้วดีแล้วปี
เออ
แล้วแปลกอะ ฟี ซีวีลีกปีนี้แม่งลงระบบกับ เอฟ ไอ วี บี ขึ้นตรงเนี่ย ไอ้ห่าแพ้เป็นเกมเป็นทางการเฉยเลย
อืม
คราวนี้โดนบันทึกขึ้นหน้าจอเลยถูกไหม
ครับ อืม
เพราะ เพราะว่าแม้ว่าจะไม่มีการคิดคะแนน แต่เขาคิดในเรื่องสกอร์ไง
ครับอืม
ถูกป่ะ เออ เออ
ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผมมันรู้สึก
เราก็ต้อง ว่าไป
รู้สึกว่าแบบแบบ
ว่าไปพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเชียร์น้องๆต่อนะ
อืม อืม
ยู ยี่สิบเอ็ด
ครับ
พรุ่งนี้เจออะไรเนี่ย
อืมอืมพรุ่งนี้เจอกับชิลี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 
เดี๋ยวก่อนดู ดูเวลาก่อน กี่โมงอะชิลี
เอ่อพรุ่งนี้เราจะได้เล่นในคอร์ตหลักเลยนะฮะมุมกล้องน่าจะดีน่าจะมีภาพช้าเท่าที่ผมทราบมาจากทีมถ่ายทอดสดพรุ่งนี้จะเจอชิลี สิบหกนาฬิกาครับ
อ่ะ ยังไงตอนนี้ชุดใหญ่ก็ พักสัก น่าจะต้องพักใจสักสองสัปดาห์ก็มา
อืม
ดูน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนดูอนาคตเราว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็ถือว่า
อืมอืม
สภาพทีมของเราเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็หลายคนก็เศร้าๆแหละนะครับ
อืมอืมครับ
มันก็แพ้ได้นะกีฬา แต่เราก็เออมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่า
ครับ
เออทำไมมันหลังๆมันก็เริ่มแบบ
อืม
สูสีขึ้นเรื่อยๆเนาะนะครับนะ
ครับ
อ่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของไลฟ์เชียร์วอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็